สำบายดีครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันพักผ่อน มาอยู่ทีมงานรถเกี่ยวเศรษฐกิจออดิโอ ตอนนี้กำลังสิเก็บเกี่ยวเจ้าของ ข้าวเจ้าของครับ คือการมีรถเกี่ยวคือเฮาต้องเกี่ยวกับพี่น้องให้มันหมด บ่หมดก็ไว้แต่เก็บตก จั่งมาเกี่ยวข้าวเจ้าของ บ่ทันได้สะเด้ครับ บ่ทันแล้วดอก นี่คือบริบทสำนักงานของเสก ทีมงานเศรษฐกิจออดิโอครับ เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็มานะครับ นี่คือทีมงานเครื่องเสียงเวทีดนตรีของทีมงานเศรษฐกิจออดิโอครับ ยังให้บริการพี่น้องเก่า พนักงานครับ แต่ขึ้นยามมีรถเกี่ยวลงก็หยุดงานครับ เครื่องเสียง แต่คันพี่น้องมีงานหลังจากเสร็จงานแล้วก็ได้นะครับ สำนักงานเศรษฐกิจออดิโอ หม่องปฏิบัติธรรมของครูมวลชนนำครับ สาธุครับ หลวงปู่ศิวลี ให้โชคให้ลาภ บ่อึดบ่อยู่ อึดอยู่อึดกินครับ ฮ่อมกันแน่ครับ นี่แหละครับ ใกล้สิแล้วแล้ว บ่ได้เกี่ยว เขามาอยู่นำกัน พุ่นละครับ ตากจักหน่อยยังสิไปขาย โอ้ ขึ้นแล้วเหรอครับมุ่น งัวก็บ่ได้ออกคอกครับ <laughs> กินแต่เฟี้ยงอะลูกเอ้ยเฮา ไปได้งัวไปเลี้ยงก็มาเอาเด้อครับเด้อนี่แม่ลูกมุ่น ขายทุกตัวครับอยู่นั่นนี่ ตอนนี้ยังงัวอยู่ จักโตละ 5 โต เดี๋ยวมื้อนี้สินำเข้าอีกตัวนึงอยู่ ครับเฮ็ดแบบมีความสุขเฮ็ดไป เศรษฐกิจพอเพียง เวทีก็ โอ้เรียกตัวรถเศกสกรีนออดิโอที่บ่ได้ออกงานโควิดครับ ออกข้างๆ คันนี้ที่จอดแล้วสิเสียพด ฮะ คันนี้ที่จอดแล้วบ่ คือซ่อม
ใกล้แล้วละ
<laughs>
รถก็ตายคนก็ตาย
คนที่ตายก่อนบ่เอ้าสู้ไปกันอีกแล้วละ
สิบอกโอ้ได้สิเอาไปเอาไปให้ใส่กันว่าไปสร้างกันนึกว่ามันคนสิพากันไปเอาเองบ่ฮู้จักโครงการนำ
ห้วยไฟเฮ็ดหนูสิกินบ่เข้านี่ สิปิ้งหนูตินี่ โอ้ มันคือคักแท้วะ โอ้ยเสียยก เสียยกคือหมอบกันเตะใส่กันไหนมึงเปิดเบิ่งกันน่ะ เดี๋ยวมาคุยเลยบาน เสียนะเป็นนักเสียนะ
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs> มีแนวอยู่ในกินทุกอย่างกับอยากอะไรกินปลากับนี่ พี่ครับอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อสิกินนะสิกินน้ำมีแต่ปิ้งหนูคันเลี้ยงหุ้ยปันนี่
ครับผม
เสียปอ
ครับ
สิกินบ่ล่ะเมื่อกินนั่นคือสิกินอันย่างหนูนี่
ว่าสิเอาน้ำกันล่ะครับผม
เอาพุ่นทูดกำลังกินแล้วนี่หว่า ก็นี่คืออุปกรณ์ เฮ็ดหยังก่อนหน้านี่ มะพร้าวคุณนก
ขนมครกครับ
ขนมครกครับ นี่คืออุปกรณ์ของขนมครกเฮ็ดบักพร้าวบักพร้าวต้องเฮ็ดกะทิเฮ็ดขนมครก กับหยังก่อนนี่หน่วยดิบนี่ เฮ็ดหยังก่อน หยังก่อนปอ
บ้าบินครับ
บ้าบินนี่ นี่หน่วยสดเฮ็ดบ้าบินอันนี้เฮ็ด ขนมครกครับ เพิ่นชื่อว่าหยังก่อนอยู่หน้าโลดหน้าแมคโครเว้ยหน้าเซเว่นเมืองอำเภอเมืองสวงครับไปอุดหนุนเพิ่น ขนมครกชาววังแซ่บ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  <laughs> เออ
แสดงว่าว่างกลางมันหนาวบ่ได้เป็นห่วงมันบ่
อันเสียทุนอันเอายาสูบอัน พอไปแล้วเอาเหล็กไฟขึ้นมานั่นนี่ บ่มันสิเอาของเพิ่นไปแล้วเด้
ผมเอาไปเรียน
เอาไปตัวเนาะมาเอาอยู่นี่ <laughs> โอ้ยอยากอายคน เสียทุน ขับรถเกี่ยว คูโบต้า
ไฟสีหยังกันเนาะคนละสีบ่
อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านน่ะ
แน่บ่เห็นหรอกล่ะ
เย็ดจมไหลเสียทุนขับรถเที่ยวเอ้ามวนกับลูกกับหลาน มวนกับลูกกับหลานไปนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์เอาวันพักผ่อน งานเดี๋ยวจะออกไปสาธุ